เรือลากจูงพยายามฝ่าคลื่นในทะเลอ่าวไทย บริเวณชายฝั่งปากน้ำท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อเข้าไปฉุดดึงเรือบรรทุกแร่ขนาดใหญ่ ที่ถูกคลื่นลมแรงซัดเกยสันดอนทราย หน้าปากอ่าว ห่างจากฝั่งไปเพียงไม่กี่ร้อยเมตร แต่ไม่สามารถลากจูงได้ เนื่องจากมีคลื่นสูงและลมแรงจัด ส่วนเรือประมงขนาดใหญ่ก็ต้องใช้ความพยายามในการเข้าฝั่งผ่านปากร่องน้ำที่มีความสูง สามถึงสี่ เมตร เช่นเดียวกับชาวประมงชายฝั่ง ต่างกังวลกับภาวะคลื่นลมแรงในขณะนี้ว่าจะซ้ำเติมให้แย่ลงไปอีก เนื่องจากเพิ่งผ่านพ้นภาวะคลื่นลมแรงไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน จนขณะนี้ยังไม่สามารถฟื้นฟูเรือของตัวเองได้มากนัก ส่วนที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ชาวบ้านในชุมชนปากนครหลายสิบหลังคาเรือน ต้องรีบเคลื่อนย้ายทรัพย์สิน หลังเกิดภาวะน้ำทะเลหนุนสูงเข้าท่วมชุมชนอย่างรวดเร็ว จนบางหลังไม่สามารถขนย้ายสิ่งของได้ทันจึงถูกน้ำท่วมเสียหาย เช่นเดียวกับที่อำเภอหัวไทรที่เกิดเหตุน้ำท่วมชุมชนที่อยู่ริมทะเล ชาวบ้านต้องอพยพไปอยู่อาศัยที่อื่นชั่วคราว